Hello MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เจอกันกับน้ำกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะ congratulations นะคะกับการเปิดตัวใหม่นะคะของ New MG vs HEV นั่นเองค่ะ เย้สวยมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าคือล้ำแบบล้ำสมัยจริงๆค่ะ สวยแบบสวยสุดแบบอย่าบอกใครเลยนะคะ แล้วก็ที่เปิดตัวใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นค่ะ ก็คือรุ่น D แล้วก็รุ่น X นั่นเองค่ะ ราคานะคะรุ่น D จะอยู่ที่ 859,000 บาทค่ะ แล้วก็รุ่น X ของเรานะคะ อยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ราคานะคะจะต่างกันอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ วันนี้ค่ะน้ำนะคะก็จะมาบอกค่ะ ถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างรุ่น D แล้วก็รุ่น X ของเราค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ความแตกต่างนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะ เห็นได้ชัดมากๆเลยก็คือ ภายนอกของเรานะคะก็คือรุ่น X ของเราค่ะ ก็จะมีเป็นหลังคาซันรูฟนั่นเองค่ะเย้แต่ว่ารุ่น D จะไม่มีนะคะ ซึ่งรุ่น X ค่ะหลังคาซันรูฟนะคะ ก็จะเป็นแบบพาโนรามานั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เฮ้ยให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ภายนอกของเราอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือไฟอย่างนี้เลยค่ะ ไฟของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่น X ค่ะ รุ่นตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ รุ่น X ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนรุ่น D ค่ะ ก็จะเป็นแบบหน่วงเวลานั่นเองค่ะ ว้าว และสำหรับภายในของเรานะคะ ก็ให้เบาะหนังมาอย่างนี้เลย ภายในของเรานะคะ ในรุ่น D ก็จะเป็นแบบสีดำอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่น X ของเราค่ะ ก็จะมีทั้งแบบเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นแบบสี two-tone ซึ่งเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองค่ะ ซึ่งสี two-tone นี้นะคะ ก็จะอยู่ในรถนะคะที่เป็นสี two-tone เช่นกันค่ะ ก็จะมีเป็นสี Mineral Green ค่ะ หลังคาจะเป็นสีดำ Metal Art Grey ค่ะ หลังคาก็เป็นสีดำ Arctic White ค่ะ หลังคาก็เป็นสีดำ ซึ่งภายนอกสี two-tone นี้นะคะ ก็บวกราคาเพิ่มไปอีก 10,000 บาทค่ะ จะสรุปได้ว่านะคะ ภายนอกสี two-tone ภายในก็จะเป็นสี two-tone ด้วยค่ะ
Attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat now.
ส่วนรุ่น X นะคะที่มีภายในสีดำเหมือนรุ่น D นะคะ ก็จะมีสีภายนอกนะคะเป็น Scarlet Red ค่ะ Black Night Arctic White สำหรับข้อแตกต่างภายในอย่างที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะเบาะนะคะ เบาะนั่งนะคะสำหรับรุ่น X นะคะ ตัวท็อปค่ะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น D ค่ะ ก็จะเป็นเบาะปรับ 6 ทิศทางค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ
I keep on moving forward, always getting closer.
และอย่างที่ 3 ค่ะที่แตกต่างนะคะก็คือนี่เลย Wireless Charge นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น X นะคะจะมี Wireless Charge นะคะ ก็คือระบบชาร์จนะคะแบบไร้สายค่ะ แต่สำหรับรุ่น D นะคะจะไม่มีค่ะ และระบบความปลอดภัยนะคะที่แตกต่างกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยางนั่นเองค่ะ หรือว่า TPMS นะคะ จะมีอยู่ในแค่ตัวท็อปค่ะ ก็คือรุ่น X นั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือม่านถุงลมนั่นเองค่ะ ก็จะมีแค่ในรุ่น X เช่นเดียวกันนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือกล้องมองภาพรอบทิศทางค่ะ ก็จะมีแค่ในรุ่น X เหมือนกันค่ะ ส่วนรุ่น D นะคะเขาก็ให้กล้องหลังมาเช่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความแตกต่างระหว่างรุ่น D แล้วก็รุ่น X ราคาต่างกันอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ แล้วก็รุ่น X ค่ะ เราก็ได้ออปชันมาถึง 9 อย่างเลย ทุกคนว่าคุ้มไหมเอ่ย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะออกรถ MG นะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำได้ที่เพจค่ะ PAVARA Cars นะคะ หรือว่าโทรเบอร์ 065-941-4274 ค่ะ หรือว่า Line as official ของน้ำนะคะ น้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ น้ำว่าขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา ย
Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over.